สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับมีเจ้าถิ่นแนะนำมาอีกแล้วครับบอกให้ลองมาร้านนี้นี่คือเป้าหมายของเรานะครับร้านอาหารบ้านๆร้านหนึ่งชื่อร้าน เจ แอด ซีฟู้ด ครับเป็นร้านที่ซ่อนตัวอยู่ภายในชุมชนชาวประมงจะบอกว่าเป็นร้านลับก็ไม่เชิงเพราะว่าคนเยอะมากๆครับนี่คือบรรยากาศทางเข้าร้านเป็นซอยเล็กๆเข้าไปแบบนี้ไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยนะครับว่ามีร้านอาหารอยู่ในนี้การเดินทางก็เข้าซอยเจิมจอมพลยี่สิบสองหรือว่าซอยบ้านในสังเกตง่ายๆก็คืออยู่ก่อนถึงโรงแรมโนเวอร์เทลนะครับเข้ามาสุดทางก็จะเห็นร้านเลย location อยู่ติดทะเลแบบนี้เลยครับไม่ได้แค่อยู่ติดทะเลนะครับแต่ยื่นเข้าไปในทะเลเลยครับมองเห็นวิวทะเลแบบพาโนรามาบรรยากาศนี่ลมเย็นสบายมากเมนูที่มาแล้วห้ามพลาดเลยก็คือหมึกผัดน้ำดำครับเป็นเมนูพื้นบ้านที่หลายคนชอบเป็นหมึกกระตอยเอามาผัดกับเครื่องเทศพวกรากผักชีกระเทียมพริกไทยผัดจนมันมีน้ำออกมาสีดำๆแบบนี้คือหมึกดำของปลาหมึกนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านชาวเลที่ทำกินกันง่ายๆแต่ความอร่อยนั้นต้องบอกว่าระดับห้าดาวเลยนะฮะเนื้อปลาหมึกนุ่มหนึบเคลือบมากับซอสดำที่มันจะมีความหวานจากธรรมชาติเค็มๆหวานๆกินเพลินมากนะครับจานนี้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อมาเป็นปลาทูต้มมะนาวครับเมนูนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเหมือนกันเหมาะมากกับหน้าร้อนแบบนี้ที่นี่ใช้เป็นปลาทูสดๆตัวก็ไม่เล็กนะฮะแล้วก็ได้หลายตัวด้วยต้มมะนาวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับต้มยำคือเขาจะไม่ได้ใส่พวกเครื่องต้มยำพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแต่จะเน้นความหอมของน้ำซุปแล้วก็ความเปรี้ยวสดชื่นจากมะนาวสดและพริกสดไม่ว่าจะมะนาวแพงแค่ไหนนะครับที่นี่ยืนยันแล้วก็ confirm ว่าใช้มะนาวสดแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รสชาติถ้าจะบอกให้เข้าใจง่ายๆก็คือมันจะคล้ายนึ่งมะนาวแต่ว่าซดน้ำได้นะครับแล้วก็ปลาทูเนื้อสดมากและไม่มีกลิ่นคาวเลยต่อมาเป็นเมนูผัดฉ่าทะเลครับก็จะมีปลาหมึกกุ้งแล้วก็ปลาอินทรีครับความน่าสนใจคือพริกแกงผัดฉ่าหอมมากแล้วก็ซีฟู้ดสดมากครับแล้วก็ในกระทะนี้นะครับเราสั่งเป็นกุ้งทอดน้ำปลาครับเป็นเมนูง่ายๆใช้กุ้งขาวตัวใหญ่เลยนะครับเอามาคั่วให้สุกแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ซอสปรุงรสต่างๆพอกุ้งสุกได้ที่แล้วก็ตักเสิร์ฟน้ำผัดที่เหลือเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเขาจะทิ้งนะครับแต่เขาไม่ทิ้งเขาจะเคี่ยวจนมันข้นขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ราดลงไปเนื้อกุ้งสดหวานมากแล้วก็ความอร่อยสุดๆเลยเนี่ยอยู่ที่ซอสที่เคลือบมานะครับบอกเลยอร่อยดูดนิ้วนะครับจานนี้กุ้งครึ่งโลราคาสามร้อยสี่สิบบาทครับต่อมาเป็นเมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาอินทรีทอดน้ำปลาครับเขาจะใช้ปลาอินทรีสดๆเสิร์ฟมาหนึ่งชิ้นแต่ว่าดูดิครับชิ้นเดียวเต็มจานเลยปลาอินทรีเนื้อแน่นสดมากราดซอสน้ำปลาเค็มๆหวานๆกินกับข้าวนี่สุดๆไปเลยครับและนี่ครับไข่ปลาอินทรีฮะรสชาติเค็มๆมันๆกรอบๆอร่อยมากชิ้นนี้ราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับต่อมาเป็นปลากุแลซาซิมิครับปลากุแลหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่แต่ถ้าบอกว่าปลาซาดีนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับเป็นปลาที่เขานิยมทำปลากระป๋องนะครับแต่ว่ามันสามารถกินแบบสดๆเป็นซาซิมิได้ด้วยนะฮะแต่ว่าต้องสดเท่านั้นเสิร์ฟมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเนื้อมันก็จะหนึบๆนุ่มๆคล้ายๆปลาทูน่าเลยและไม่คาวด้วยครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของที่นี่เป็นกับแกล้มชั้นดีเลยจานนี้ราคาหนึ่งร้ อยห้าสิบ บาท แล้วก็จะมีข้าวผัดทะเลด้วยนะครับที่เนื้อปูเนี่ยมาแบบเป็นก้อนๆแบบนี้เลยจานนี้ไซส์กลางนะครับกินได้ประมาณ สี่ คนราคา สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็หมึกย่างครับใช้หมึกกล้วยสดๆย่างเตาถ่านเนื้อนุ่มไม่เหนียวราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เมนูยังมีอีกเยอะเลยนะครับอส่วนก็น่ากินนะครับเป็นอส่วนแบบนิ่มแล้วก็ใส่หอยนางรมกับเนื้อปูด้วยเสิร์ฟในกระทะร้อน แล้วก็เมนูง่ายๆอย่างไข่เจียวนี่ก็ยังน่ากินเลยครับกุ้งชุบแป้งทอดที่แป้งกรอบเน้นกุ้งนะครับหอยนางรมก็สดมากๆ แล้วก็อาหารทะเลนะครับทุกอย่างเนี่ยอย่างปูม้าก็สดๆเป็นๆเลยเอามาน็อกน้ำแข็งไว้ แล้วก็ขากลับนะครับอย่าลืมแวะซื้อปลาอินทรีหอมเป็นของฝากด้วยเขาบอกว่าแพ็คมาอย่างดีไม่เหม็นรสนะครับร้าน เจ แอด Seafood ครับเปิดมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับโดย เจ แอด คนที่อยู่ในภาพนี้เลยครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นรูปดาราที่ไหนเทียบกับปัจจุบันนี่ยังสวยไม่เปลี่ยนเลยนะครับถ้าใครมาเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยแนะนำให้หาที่จอดรถข้างทางแล้วเดินเข้าไปดีกว่า แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีไอติมกะทิให้กินฟรีด้วย ใครที่อยากลองลิ้มชิมรสอาหารบ้านๆแต่รสชาติเข้มข้นแบบชาวเลนะครับวัตถุดิบที่ขึ้นจากเรือแล้วมาถึงหน้าร้านเลย สดกว่านี้ต้องลงไปจับเองแล้วนะครับแนะนำร้าน เจ แอด Seafood เลยครับสำหรับค่าเสียหายวันนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อย บาท ราคาไม่แรงด้วยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ